ขอบคุณจูบีและสาวสายด้วยทุกคนครับตนากับอนันดา
ปีที่สามเป็นสามปีที่ไปไวมากเลย เพราะว่ามัน ให้พูดจริงๆคือ มันเหมือนไม่ได้ทำงานเลย เพราะว่าเอ่อ เหมือนไปเที่ยวใช่เหมือนไปเที่ยวเหมือนเหมือนเหมือนไปเที่ยวอย่างที่ผมเที่ยวอยู่แล้วแล้วก็มีกองถ่ายตามมา
อืม
ซึ่ง คงไม่มีแคมเปญไหนที่เคยทำแล้ว ผมสามารถพูดได้แบบเต็มปากว่า นี่คือตัวตนของ
มันตรงกับไลฟ์สไตล์
มันตรงมาก แทบจะไม่ต้อง เปลี่ยนอะไรเลยคือไม่เปลี่ยนอะไรเลยนี่คือตัวผม เพียงแต่ว่าสิ่งที่สิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นเมื่อสามปีที่แล้วก็คือกลายเป็นคนบ้านาฬิกา จากที่ไม่เคยใส่ตอนนี้บ้านาฬิกา
อืม ถามได้ไหมคะ
ค่าตรงค่าตัวทั้งหมดเนี่ยไปอยู่ใน <laughs> อยู่กับนาฬิกาหมดแล้ว
มีเยอะแค่ไหน มีเยอะมันเยอะแค่ไหนคะตอนจบ โอ้โห อ่ะถ้าบอก
เยอะอะเยอะ
บอกเป็นมูลค่าได้ไหมคะว่าแบบ
เยอะ
เพราะอย่างเรือนนี้ก็
ค่าตัวสามปีหมดไปละอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกัน
อืม
อะไรนะ
ไปดำน้ำตลอดเลย
ใช่ใช่ก็ก็เอ่อ ผมปกติผมดำดำน้ำของผมเองอยู่แล้วแล้วก็ ก็ด้วยแคมเปญนี้ด้วย
ทำไมถึงชอบดำน้ำอะ
มัน มันเหมือน มันได้รู้สึกถึงความอิสระ
อืม
อีกแบบหนึ่งการที่เราอยู่ใต้น้ำมันเหมือนเราอยู่ อีกโลกหนึ่ง
อืม
มันมันเกือบจะเหมือน การทำสมาธิยังไงยังไงก็ไม่ทราบ
อืม
คนที่ดำน้ำจะเข้าใจนะ
อืม
มันจะเงียบจนมันเสียงดัง มันจะกลัวจนมันกลายเป็นความสุขอะไรเงี้ยมันมันพูดยากจริงๆครับ
อืม อย่างพอด้วยไลฟ์สไตล์การดำน้ำของเราแล้วเราเป็นคนติดนาฬิกาแบบนี้มันก็เลยต้องหา
คือทุกวันเนี่ยกิจกรรมส่วนตัวหรือ hobby ของผมเนี่ยก็มีอยู่ไม่กี่อย่างก็คือ ในเวลาว่างก็คือดูข่าวผมชอบดูข่าวข่าวการเมืองนั่นนี่ข่าวกีฬา แล้วก็ ดูนาฬิกา search ดูนาฬิกาดูทั้งวันนะแล้วก็เอามันออกมา มาเช็ดมาถูมาใส่เขย่าเขย่าเขย่าเอาไปเก็บใส่กองเอาเรือนไปเก็บใส่กองเอาเรือนใหม่มาใส่เช็ดเช็ดถูถูเขย่าเขย่าอย่างเงี้ยทั้งวันนะฮะ
มีแฟนเป็นนาฬิกา
อะไรนะฮะ
ดูจะรักเออ ดูรักนาฬิกา
เกือบเกือบแล้วตอนนี้ <laughs> เกือบจะมีแฟนเป็นนาฬิกาแล้ว
ไอ้อย่างนี้ถ้าแบบสาวเข้ามาเขาไม่น้อยใจนะ
แหมมันก็ <laughs> มันก็ไม่ได้ขนาดนั้น มันก็ไม่มันก็แบ่งเวลาได้อยู่โธ่ อะไรนะ
มีไหมคะมีไหมคะ
มีหมายถึง ก็ก็มีครับมีคนที่คุย
อย่างล่าสุดไปออกรายการ
ครับ
ที่ เล่าเรื่องความรักครั้งก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืมทำไมถึงไปเปิดใจขนาดนั้นเพราะโดยปกติก็ไม่ค่อยเห็นอะไร พูดเรื่อง
ไม่ได้ คือผมไม่ได้เป็นคนที่ มีอะไรที่จะต้อง แอบซ่อนอยู่แล้วครับ
อืม
คือ เขาถามผมก็ตอบนะฮะ
อืม
ชีวิตรักผมผมก็ตรงไปตรงมา
อืม
โอเคในในครั้งนี้นี่ผมตั้งใจว่าจะ ไม่เอาคนที่ผมคบเนี่ยมาเกี่ยวข้องกับ กับตรงนี้ของผมครับเพราะเขาเขาก็ไม่ได้
อืม
อยู่ในวงการนี้ผมรู้สึกว่า เราก็ไม่เอาเขามายุ่งกับตรงนี้แต่ว่า ถ้าใครถามอะไรผมก็ตรงไปตรงมาฮะไม่ได้ ผมผม ก็นั่นแหละ
อืม
<laughs> ถามผมก็ตอบ
อ่ะ
<laughs> อะไรที่ผมตอบไม่ได้ผมก็ไม่ตอบกันนั่นเอง
อืมแต่มันมีประโยคเด็ดว่าความรักเมื่อสองปีที่แล้วเป็นความรักที่เราแบบ
คือตอนนี้ ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราก็เริ่มโตขึ้น ไม่ใช่เริ่มโตขึ้นนะก็โตโตขึ้นอ่ะ อยากใช้คำ ไม่ <laughs> อยากใช้คำว่าแก่แต่ก็เอาเป็นเอาเป็นว่าเริ่มมีอายุก็ ก็รู้สึกก็ควรจะต้อง เอ่อ คือถ้าจะถ้าจะคบกับใครผมแค่รู้สึกว่า มันต้อง คิดให้มันละเอียดขึ้น
อืม
ในอดีตผมอาจจะ ใช้ความรักเป็นตัวตั้งตัวตี โดยการที่ บอกว่าเรารักเขาแค่นั้นพอ
อืม
แต่บางทีเราลืมตัว ตรงที่ว่าเราอาจจะไม่ได้นึกถึงสิ่งที่เขาต้องการ
อืม
ก็เลย มองข้ามความต้องการของคนที่อยู่กับเรา แล้วก็เลยกลายเป็นเหมือน ไปทำให้เขาเสียเวลา
อืม
ซึ่งผมรู้สึกว่าพอผมมาถึงวัยนี้แล้วมันมันมัน มันไม่ควรละ
อืม
เราโตแล้วควรจะ ควรจะทำอะไรให้มันละเอียดขึ้น
อืม
คือตอนนี้ผมก็ไม่ได้ รีบร้อนที่จะ จะต้องให้ <laughs> ความรักในครั้งนี้ต้อง กลายเป็นอะไรสักอย่าง คือผมแค่พยายามจะแค่มองอะไรให้มันละเอียดขึ้นแค่นั้นเองแล้วก็พยายาม
อืม
ไม่เอาตัวของตัวเองมาเป็นแบบ เป็นศูนย์กลางของทุกอย่างเรายอมรับตอนเราอยู่ใน วัยที่เด็กกว่านี้นี่คือมัน คือมันอาจจะเป็นเหมือนคนที่อยากพิสูจน์ตัวเอง
อืม
ก็เลยทุกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราคือศูนย์กลางของจักรวาล แล้วบางทีเราลืมนึกถึงคนอื่นเขาเลย
อืม
ก็เลยหลังจากที่เลิกกับคนก่อนเนี่ยผมก็ ก็โสดมาพักพักพักหนึ่งเพราะผมรู้สึกว่ามันถ้าผมจะมีความรักอีกอีกสักครั้งก็คือ คือต้องเข้าใจตัวเองมากกว่านี้แล้วก็ต้อง เอ่อเข้าใจความต้องการของคนที่เข้ามาในชีวิตผม
ขอโทษนะคะเหมือนแบบความรักครั้งที่แล้วมันสอนให้เรา เรียนรู้
ก็ใช่อะไม่ก็ก็
มาก
ผมรู้สึกว่าคนเรามันมันเติบโตอยู่อยู่ตลอดเวลาแล้วก็ เอ่อ วิธีคิด ทัศนคติหรืออะไรก็ว่าไปผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่มันต้อง เราต้องรู้จักพัฒนา กับการเติบโตของเรา
อืมจริงความรักครั้งนี้จริงจังแค่ไหนคะ
ก็เพิ่งเริ่มฮะก็ก็ไปเรื่อยๆทำอะไรให้มัน ละเอียดละเอียด
เป็นเป็นสาวนอกวงการ
เห็นเมื่อกี้บอกว่าเป็นสาวนอกวงการ
ครับครับครับคนนอกวงการครับ
เขากังวลไหมคะเออเขากังวล
สถานะอ่า
อะไรนะ
เขากังวลไหมคะกับการที่แบบว่า เราอยู่ตรงนี้แล้วเขาแบบ
ก็ก็เป็นปกติที่ ต้องคุยกัน
อืม
แต่ก็อย่างที่ผมบอกพี่ว่าคือในเมื่อเขาไม่ได้อยู่ในวงการนี้ ผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่สิทธิ์ของผมที่จะเอาเรื่องของเขามาพูดตรงนี้
อืม
ใช่ไหมฮะเขาก็เราก็ต้องคำนึงถึงตัวเขาครอบครัวเขา ก็เลยผมพูดได้แค่อย่างสิ่งที่ผมพูดอะจากมุมมองผมแค่นั้นเอง
เรียกว่ารักครั้งนี้เราอาจจะไม่เปิดเผย
ก็ไม่ได้ไม่ก็ไม่ใช่ว่าเปิดเผยและเปิดตัวไม่ได้หลบซ่อนไม่ได้อะไรทั้งสิ้นคือ
เปิดตัว
ใช้ชีวิต
เพียงแต่ว่าผมแค่ไม่เอาเรื่องส่วนตัวของเขามาพูดแค่นั้นเอง
แต่ก็คือใช้ชีวิตปกติไม่แบบ
ปกติเลยครับ โตแล้วครับ <laughs> ไม่ต้องไม่ไม่ต้องหลบซ่อนแอบซ่อนใครอยู่แล้วครับไม่เคยอยู่แล้วครับ
อืม
ก็เรียกว่าไม่โสดแล้วอะไรเงี้ย
ก็ถ้ามีแฟนก็เรียกว่าไม่โสดแล้ว เอา ก็มันต้องเป็นอย่างนั้นป่ะ <laughs> ก็ตายสินะ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น ครับขอบคุณครับ